ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกรานะครับ วันนี้ก็ ป่วยตุยหนักมากนะครับ นอนทั้งวันเลยนะครับ ช่วงเย็นก็ เหมือนจะดีขึ้นนิดนึง แต่เสียงดูยังไม่รอดเนาะ เออ แล้ววันนี้อาจจะมาเร็วไปเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ตัวเลขนะครับ ค่อนข้างออกมาดีนะครับ ในส่วนของตัว Core พี ซี อี นะครับ กับ Spending นะครับ แต่ว่าตัว Income นี่ลดลงนะครับแล้วก็ในส่วนของ ข่าวนะครับ ก็อาจจะไปเร็วนิดนึงเขาบอกว่าอ่ะ ยังไงก็ตาม Inflation ยังมีผลเกี่ยวกับ Bitcoin อยู่เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Technical Analysis นะครับ รีวิวเขาบอกว่า Bitcoin ตอนเนี้ยเหมือนมีสัญญาณ rebound และอาจจะเป็น potential ที่จะเกิดเป็น bottom แล้วนะครับ เออ แต่เราไม่รู้ว่ามันจะมีอีกกี่ bottom นะครับ อ่ะ แล้วก็ HBAR นะครับ มีสัญญาณกลับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของตลาดการใช้งานตอนนี้นะครับ รวมไปถึง อีกข่าวหนึ่งอันนี้ข่าวร้ายของทางฝั่ง Ethereum นะครับ เซลเซียสเนี่ยเขาว่ากำลังจะมีการเทขาย ออกมาประมาณหนึ่ง billion สำหรับ Ethereum นะครับ เพื่อทุบตลาดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตลาดวันนี้นะครับ บางตัวนี่สวนขึ้นมาแบบงงๆเลยนะ อย่าง ดี ซี อาร์ นะครับ อ่า โอ เอ็ม นะครับ แล้วก็ แชท ก็มาเนาะ ช่วงนี้ก็คือแบบ มีหลายตัวที่วิ่งสวนตลาดขึ้นมานะครับ โดยไม่สนใจ แต่ Bitcoin เนี่ย ก็ขึ้นมา test สี่หนึ่งแปด แล้วยังเบรกออกไปไม่ได้นะครับ แล้วก็ Ethereum ยังอยู่คล้ายๆจะอยู่ที่เดิมยังไม่ไปไหน บี เอ็น บี ก็อยู่ที่เดิม Solana ลดลงนิดนึงนะครับ อ่า เอ็กซ์ อาร์ พี ก็เหมือนจะเริ่มขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ Cardano ก็ขยับมาแล้วก็ลงมาที่เดิมแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้วันนี้นะครับมาดูตลาดชั่ว ตัวดอลลาร์ก่อนนะกัน ดอลลาร์เมื่อคืนปิดตลาดไปนะครับ โดยการที่เบรกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ sideway ออกข้าง ทำลักษณะเหมือน broadening wedge นะครับ ก็ยังมีการแตะบนแตะล่างนะครับ sideway ไปก่อน อาจจะเป็นการค่อยๆปรับฐานวิ่งขึ้นข้างบนก็ได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้เนี่ย เพราะว่าตรงนี้เราเห็นมันมีเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ แต่ถ้าเบรกออกไปก็ต้องขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งร้อยสี่ ขึ้นมาให้ได้ถึงจะได้ไปต่อนะครับ ในส่วนของทองคำนะครับ ขอปิด Fibo นิดนึง อ่ะ ตอนนี้ สถานการณ์ของทองคำก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับตัว ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ มีการปรับฐานในโซน สองพัน นะครับ ถึงโซน สองพันสี่สิบห้า ที่เราเคยดูกันในกรอบประมาณนี้นะครับ สูงสุดก็อาจจะต้องเบรก สองพันแปดสิบ ให้ได้เพื่อจะเปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าหลุดใต้ แนวรับไปนะครับ เราก็จะมีโซนแนวรับตรงนี้นะครับ ก็คือห้ามทำโลต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ลงไป ไม่งั้นก็ อาจจะเป็นสัญญาณการเริ่มเข้าสู่ตลาดขาลงของทองคำแล้วนะครับ แต่ว่าเราก็ยังเห็นข่าวของสงครามอยู่เรื่อยๆนะ อเมริกาก็ยังไปยิง ไล่บี้คนนู้นคนนี้คนนั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ดังนั้นก็ อาจจะยังไม่จบง่ายๆ อิสราเอลก็ไม่จบนะครับ รัสเซียก็ไม่จบ เออ ดังนั้นก็ยังมองว่าน่าจะยังมีกรอบเล่นอยู่ในโซนประมาณแถวๆนี้นะครับ อ่ะ ต่อมาที่ เอส แอนด์ พี นะครับ วันนี้ เรียกว่า เริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวของเจ้า เอส แอนด์ พี เนาะ ในโซนตรงนี้ อาร์ เอส ไอ เริ่มเริ่มแผ่วนะครับ เริ่มแผ่ว เริ่มมีสัญญาณ bearish เกิดขึ้นนิดนึงนะครับ ก็ สัปดาห์หน้าอาจจะร่วงได้นะตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ตัว NASDAQ ก็เช่นกันนะครับ ก็เริ่มมีการย่อลงมานะครับ ปรับฐานที่ อี เอ็ม เอ เก้า แล้วถ้าหลุดก็ น่าจะลงมาตามเส้นแนวรับขาขึ้นเช่นนี้ได้นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ total market cap นะครับ มีการ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็พยายามที่จะมาตั้งฐานนะครับ อยู่ในโซนประมาณ หนึ่งจุดห้าห้า นะครับ ถ้า ดิ่งกลับลงไปข้างล่างต่ำกว่า หนึ่งจุดห้าสอง ก็แปลว่ายังเรายังลงกันไม่จบนะครับ อันนี้เรียกว่ามันก็ยังเป็นลักษณะของการ ทำ B เพื่อไป C ต่ออะไรประมาณนี้เนาะเออลักษณะตอนนี้มี A B C นะขึ้นเป็นขา B มาหรือเปล่าไม่รู้ แต่ถ้าลงแล้วแตะเด้งขึ้นต่อได้แปลว่าเฮ้ย มันน่าจะจบขา B ไปแล้ว เออก็เป็นไปได้ เพราะว่าตรงนี้มันก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหมือนกัน ถ้าตรงนี้มันนับแค่สามเนี่ย ก็น่าจะเป็นขา B แล้วก็ดิ่งเหี่ยวกลับลงไปทะลุ หนึ่งจุดห้าสอง เพื่อ ไปให้จบ C ตรงนี้ก็จะเป็นขา C ขา A ขาแรกเท่านั้นเองนะครับ ก็ยังลงได้อีกเยอะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดกลับลงมาจริงๆนะ หลุดใต้ หนึ่งจุดห้าสอง แล้วก็ต้องมองว่าตลาดมันก็ต้องกลับมาเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับ สัญญาณก็คือตอนนี้มันต้องเกิดการทำ higher high ที่มันทะลุโซน หนึ่งจุดหก ขึ้นมาให้ได้ก่อน ถ้าหนี หนึ่งจุดหก ขึ้นไปได้เนี่ย ก็จะเป็นการ เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้น แต่ถ้าเกิดยังหนี หนึ่งจุดหก ไม่ได้ ตรงนี้มันอาจจะเป็นการวิ่ง consolidate sideway ปรับฐานอะไรต่างๆ แล้วจะขึ้นจะลงค่อยว่ากัน เนาะอ่ะมาในส่วนของ ยู เอส ดี ที นะครับ มีการ drop ลงมา แต่ว่าก็ยังมีสัญญาณ rebound ขึ้นมา ค่อยๆ ทดสอบแนวต้าน ถ้าเบรก หกจุดสอง ได้ก็ อาจจะ เป็นลักษณะการลงเหมือนกับ อ่า broadening down แบบนี้นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าจะวิ่งเป็น sideway down หรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้สภาพ ตุยมากนะครับ นอนตั้งแต่เที่ยง <laughs> ถึงเนี่ยหกโมงครึ่งก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะมันยังไม่ดีขึ้นเลย เออ ก็ไม่ได้เป็นโควิดนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่ เพราะว่า ติดคนในบ้านแบบโอ้โหเรียงไล่กันมาจากหลานเลยนะครับ ไล่หลานมาสองคนเป็นอ่ะสักพัก เอ้า คนในบ้านเราเป็นเป็นเป็นจนสุดท้ายเนี่ย เหลือเราแล้ว มันตามมาเก็บเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ ก็ คิดว่าเดี๋ยวคงภายในสองวันนี้น่าจะกลับมาดีขึ้นแล้วกันนะ ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ถ้า สภาพพรุ่งนี้ไม่ไหวก็อาจจะหายตัวไปสักวันหนึ่ง <laughs> จริงๆวันนี้ก็ คิดอยู่ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเสียงก็รู้สึกว่าเออตัวเองก็ยังเป็นเป็ดอยู่เลยนะครับ เออตามนี้อ่ะ สำหรับเจ้า Bitcoin Dominance นะครับ มีสัญญาณการขึ้นแบบ up trend นะครับ ตอนนี้ก็ต้องดูว่าอ่ะแตะบนแตะล่างลง retest ไม่หลุดต่ำกว่า ห้าสิบสอง ก็เป็นสัญญาณการค่อยๆไต่กลับขึ้นไป แต่ตอนนี้อาจจะต้องแผ่วนิดนึง เพราะว่า อาร์ เอส ไอ เริ่มมีการติด oversold ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนของ btc วันนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าอ่ะเทรนด์เมื่อวานที่เราดูเบรกขึ้นไปวันนี้กลับลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเทรนด์ก้อนนี้ก็ต้องดูว่าจะลงมาที่โซน support สี่หมื่นหนึ่งพัน ไหมนะครับ ตอนนี้ลุ้นว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน กับ สี่หมื่น จะต้องรับให้อยู่นะครับ ในการที่ตรงเนี้ยลักษณะมันเหมือน B อ่ะ เออ ต้องบอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นขาเหมือนเป็นขา B อ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันจบแล้วเนี่ยนะครับ เราก็เตรียมที่จะใช้ way down ลงมาข้างล่างที่จะทำขา C ใหญ่ต่อนะครับ ตอนนี้ไม่รู้นะ แต่ว่าอย่างที่ผมเคยบอกคือแนวต้านตอนนี้ถามว่ามันขึ้นมาถึง สี่สิบสองไหมขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ตามที่เราดูว่าอ่ะตรงนี้โซนนี้แนวต้านค่อนข้างหนาแน่น สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ ถ้าไม่ผ่านจุดใดจุดหนึ่งก็มีโอกาสที่จะมุดลงข้างล่างได้เหมือนกันเนาะ เออ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ที่เราดูเนี่ยมันเป็น channel นะครับ เราตีเคยตีเป็น channel เอาไว้แบบนี้เนาะ เออ ก็ break channel ออกมานะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตได้ว่าโซนของมันเนี่ยยังโดนเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งหกเส้นเนี่ยลุมชะกรรมกดอยู่นะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็ต้องค่อยๆไต่หนีขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้เราเบรกขึ้นมาแนวรับแล้ว เห็นปะเส้นนี้คือเส้นแนวรับนะครับ ดูว่าจะยืนไหวหรือเปล่านะ ที่ สี่หนึ่งสามห้า เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเบรก สี่หนึ่งสามห้า กลับขึ้นไปต่อได้ สี่สิบสาม เราจะพ้นไหมนะครับ ต้องหนีขึ้นไปทำ higher high ขึ้นไปให้ได้ ซึ่งถ้าหนีไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกคือมันก็ลักษณะเหมือนเป็นการขึ้น retest ตัว Dead Cat Bounce เนาะ เออ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นมาคิดว่าเดี๋ยวคงไปจบแถวๆสี่ สี่หมื่นสามพันแปดร้อยหรือเปล่า ไม่รู้ อันนี้แอบลุ้นว่าอ่ะขึ้นมาถึง ศูนย์จุดห้า แล้วค่อยทุบ หรืออาจจะไม่ผ่านที่ ศูนย์จุดสามแปดสอง ตรงนี้แล้วทุบเลยได้หรือเปล่า ก็ ก็จะลงแรงเหมือนกัน ถ้าไม่ผ่าน ศูนย์จุดสามแปดสอง ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย นะครับ เพราะว่าเวลาที่เกิดสัญญาณการ retest เนี่ย ถ้า retest ถึง ศูนย์จุดห้า จะค่อยๆลง แต่ว่าก็ลงนะ เออ ศูนย์จุดหกแปด จะลงช้าหน่อย แต่ถ้า ศูนย์จุดสามแปดสอง นี่ลงลิฟต์เลยนะครับ ลงลิฟต์เลยเหมือนโดดบันจี้จัมป์ลงไปเลยนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่ามันจะมาทรงไหนนะครับ เออ ตอนนี้ก็อาจจะปล่อยให้ตลาดวิ่งดูดเงินเข้ามากันนิดนึงอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่มีที่ให้ลงเยอะสักเท่าไหร่ในหลายเหรียญนะครับ ส่วน Ethereum เนี่ย เราเห็นแล้วว่าลักษณะของมันก็คือ downtrend นั่นแหละนะครับ เป็น broadening down นะ ลักษณะเหมือน broadening down หรืออีกมุมหนึ่งก็อาจจะเป็นการหลุด falling wedge ลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ sideway ออกข้างมา แต่ว่าดูทรงแล้วก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ เออ ต้องหนีออกจากกรอบเส้นกดเส้นนี้ให้ได้ ซึ่งมันยืนอยู่แถวๆประมาณโซน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ขึ้นไป แล้วยังมีเส้น เอ็ม เอ หนึ่งร้อย กดหัวอยู่ที่ สองสี่สี่ศูนย์ อีกหนึ่งจุด ก็สัญญาณตอนนี้อ่ะมาดูภาพใหญ่ของ Ethereum กันนิดหนึ่ง เรายังมองเหมือนเดิมนะครับว่าอาจจะมีการย่อ retest นะครับ เพราะว่าเราเห็นเส้นตรงนี้เนาะ ลักษณะตรงนี้หนึ่ง สอง สาม มันก็ดูลักษณะเหมือนจะทำ cup and handle แล้วก็อาจจะลงมา retest ที่ สองพันห้าสิบ ถ้าไม่หลุดอาจจะมีโอกาสที่จะปั๊มกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมก็แอบลุ้นอยู่แล้วกันเนี่ย ตอนนี้มันก็ทรงประมาณนี้เหมือนกำลังลุ้น retest อยู่นะครับ ถ้า retest แล้วไม่หลุดกลับลงมาข้างล่างก็มีโอกาสที่จะไปต่อเลย แต่ถ้าเกิด retest แล้วหลุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันคงวิ่งลงมาหาเส้นกรอบด้านล่างตรงนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หรืออาจจะมุดกลับลงมาทำ low เลยก็ได้นะครับ ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่งถ้าดูจากรอบของมันจริงๆเนี่ย มันก็ไม่น่าลงลึกมากนะครับ ในมุมมองผมนะ เออ อาจจะไม่ได้ลงลึกมาก ก็ยังมีสัญญาณแนวรับอยู่หลายส่วนเหมือนกันที่ Ethereum มีอยู่เนี่ย เห็นปะโซนตรงนี้ที่กดลงมาก็มีแนวรับอยู่ แต่อันนี้ก็ลึกนะ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับ เออ แล้วก็ตอนนี้ไอ้เจ้าเทรนขาขึ้นแค่นี้มันก็ยัง support อยู่นะครับ ดังนั้นมีสามแนวรับมีหนึ่ง มีสอง มีสาม สามจุดนะครับ คิดว่าไม่น่าหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ต่อให้ทุบมาอีกหนึ่ง billion ก็เถอะนะครับ เออ อ่ะ มาต่อที่ บี เอ็น บี กันบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ถ้ามอง ถ้ามองจากภาพใหญ่เนี่ย ตรงนี้มีหนึ่ง มีสองนะครับ ลุ้นทำ double bottom เนาะ แต่ต้องเบรกกรอบขึ้นไปนะ สามร้อยหกสิบ นะครับ ที่จะเป็นการทำ double bottom เพื่อที่จะปั๊มขึ้นไปต่อ แต่ว่าถ้าเกิดหลุดล่ะนะครับ ถ้าเกิดหลุดเราก็ยังมีโซนแนวรับเดิมที่ สองร้อย เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นการ fake out ขึ้นไปแล้วตบลงมาอีกหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับตัวหรือเปล่านะครับ ตอนนี้สัญญาณของ บี เอ็น บี เนี่ยก็ถามว่าดูดีไหม มันก็ไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะ ยังวิ่งเป็น downtrend อยู่นะครับ ยัง <coughs> โอ้ย <coughs> ยังเบรกเกาะออกไปไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็อยู่เล่นกันในนี้กันไปก่อนแล้วกันสำหรับ บี เอ็น บี นะครับ กรอบตอนนี้ก็ยังเป็น downtrend ลงมาเรื่อยๆนะครับ ต้องหนีสามยี่ขึ้นไปเนาะ เออ เอด้านะครับ ก็หนีขึ้นมา ยังไม่ทันจะแตะ ศูนย์จุดห้า เลยนะครับ ฟิวกลับลงมาอีกแล้ว เออ ก็เรื่องปกติแล้วกันเนาะสำหรับเหรียญนี้นะครับ ขาอ่อนเหลือเกิน เออ ยืนไม่ค่อยไหวนะครับ เหมือนผมตอนนี้ สภาพยืนก็มันไม่ค่อยไหวข้าวเย็นก็ยังไม่ได้กินนะครับกะว่าเดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วค่อยไปหาอะไรกินต่อเออก็ตอนนี้สภาพอนาถมากนะครับก็ตอนนี้ลุ้นให้มันวิ่งในกรอบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะค่อยๆกลับตัวขึ้นแล้วกันแต่ถ้าเมื่อไหร่มีการหลุดโล สี่พันหกร้อย นะครับก็แปลว่าขา B ตรงนี้ของเราจบแล้วนะครับเตรียมตัวที่จะเข้าสู่ ขา C สุดท้ายนะครับเออก็ผมยังแอบมองว่าส่วนมากกุมภา น่าจะเป็นช่วงตลาดขาลง นะครับมกรากุมภาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงแบบขาลง rebound กลับตัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ค่อยๆ กลับขึ้นไปแล้วกันหรือไม่งั้นช่วงนี้มันก็อาจจะเป็นการปรับฐานอะไรต่างๆถ้ามันยืนไม่ทำ lower low ได้ <coughs> เราก็เตรียมเข้าให้หมดหน้าตักแล้วกันนะครับตอนนี้อาจจะยังมีลุ้นว่าจะลงต่อได้อยู่นะครับก็ยังน่าเป็นห่วงนะครับมาต่อในส่วนของเหรียญที่ request มาวันนี้นะครับก็จะมี Alpha นะตอนนี้ เริ่มกลับขึ้นมานะครับกลับขึ้นมาตรงนี้ จะเห็นได้ว่าแนวรับเนี่ยมีการหลุด แล้วกลับขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาใหม่นะครับตอนนี้ก็ อาจจะค่อยๆปรับฐานนะครับรอดูลุ้นกันไปแล้วกันนะว่า จะหลุดทำโลใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่า เหรียญเนี้ย จากที่มันเคยวิ่งลงมาแบบเนี้ยนะครับวิ่งลงมา เป็น downtrend ลงมาเรื่อยๆเลยเนี่ยนะครับ มันยังไม่หยุดลงเลยนะครับแล้วก็ยังเกิดการทำ lower low อยู่นะครับตรงเนี้ย ยังเกิด lower low อีกหนึ่งทีนะครับก็ต้องมารอดูว่าโซน ศูนย์จุดศูนย์เก้า เนี่ยถ้ามันทุบลงมาอีกรอบแล้วมันจะหลุดหรือเปล่า ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่อาจจะเริ่มเป็นการกลับตัวได้นะครับในส่วนของ อัลฟาเนาะมาดูภาพใหญ่นิดนึงนะครับเราจะเห็นว่า ตั้งแต่ต้นปีนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ยัง sideway อยู่ในกรอบตรงนี้อยู่เลยยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับตั้งแต่ลงมานี้ก็คือ เป็นลักษณะคล้ายๆ rounding bottom นะครับก็เมื่อไหร่ที่ curve ขึ้นมาแล้วกัน curve ขึ้นมาแล้วหนี หนึ่งแปดสองห้า ได้อันนี้ถึงจะเป็นสัญญาณการไปต่อนะครับต่อมานะครับมี น้องเนียเนาะ <coughs> อ่ะ น้องเนียเนี่ยวันก่อนเนี่ยที่เราตีตัว falling wedge กันลงมาเนี่ยแล้วบอกว่าให้เสี่ยงเก็บตรงเนี้ยนะครับมันก็มีการดันราคากลับขึ้นมาที่ ศูนย์จุด ห้า นะครับแต่ ยังเบรกกรอบด้านบนออกไปไม่ได้นะครับก็คือตอนนี้ก็ ลุ้นแล้วกันนะต้องเบรกยืนเหนือ แนวต้านนะครับสำหรับเจ้า falling wedge ตรงนี้เพื่อ ที่จะวิ่งกลับขึ้นไปที่ high เดิมนะครับตอนนี้ก็ ลุ้นแล้วกันนะเบรกกรอบแนวต้านประมาณสาม จุดเท่าไหร่ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ตรงนี้นะครับเบรกขึ้นไปก็จะวิ่งกลับมาที่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก อีกหนึ่งครั้ง นะครับอันนี้คือภาพใหญ่ที่มองของเจ้าเนียอยู่แต่ถ้าเบรกไม่ได้ก็ยังมีโอกาสที่จะ วิ่งลงมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด อีกรอบหนึ่งหรือเปล่าก็อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับก็ ลุ้นกันไปแล้วกันนะเพราะว่ามันถึงจุดกลับตัวของมันแล้วนะครับ มาต่อกันที่ เจ โต นะครับ <coughs> อ่ะ เจโตตอนนี้ขึ้นมามีการปรับฐานเนาะ sideway ปรับฐานนะครับ ถ้าผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากที่นี่ที่แรกวะลองดู เออ น่าจะใช่ อ่ะ ดู Poloniex สิ อ่ะ ก็สภาพน่าจะคล้ายๆกันนะ KuCoin ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัว Bybit เออ Bybit นี่เละ <coughs> อ่ะ ถ้ามันมาทรงอย่างเงี้ย เปิดตลาดขึ้นมานะครับ วิ่งลงมาอย่างเงี้ย เราก็ลองตี Fibo ดูคร่าวๆก่อนว่าอ่ะปัจจุบันราคาเนี่ยร่วงลงมานะครับ ถึงกรอบ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด แล้วมีการ rebound กลับขึ้นมาไม่ผ่าน ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ ตอนนี้กรอบที่มองก็คืออาจจะมีโอกาสที่จะวิ่ง sideway ปรับฐานอยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ถึง ศูนย์จุดสามแปดสอง นะครับ ก็คือราคาประมาณสัก หนึ่งจุดแปดเจ็ด ถึงประมาณ สองจุดสองเก้า ถ้ายังไม่เลือกทางนะครับ มันก็จะวิ่งปรับฐานอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูตรงนี้ low มันเริ่มยกขึ้นแล้วเนาะ low เริ่มปรับนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มมีเทรนขาขึ้นเกิดขึ้น ลักษณะตรงนี้เหมือนทำ double bottom นะครับ อาจจะมีการลงมา retest double bottom ตรงนี้ได้ไหม แล้วก็มีเทรนขาขึ้นตรงนี้support อยู่อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็เราลองลากเส้นมาประมาณนี้อ่ะตอนนี้ก็ลุ้นแล้วกันว่าอย่าให้หลุดต่ำกว่า สอง ลงไปนะ ถ้า สอง ปุ๊บ ก็อาจจะลงมาทำ test แนวรับอีกสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้มองว่าน่าจะค่อยๆกลับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบไปแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็น A ขึ้น B ใหญ่ แล้วก็ปรับฐานทำ C นะครับ A B C ตรงนี้ลงมาหรือเปล่า แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะ จนกว่าที่ตลาดเนี่ยมันจะหนี สองจุดสองเก้า ตรงนี้ได้ มันก็จะเป็นการเริ่มต้น wave ใหม่ แต่ถ้ามันยังอยู่ในกรอบตรงนี้ sideway ไปเรื่อยๆได้ไหม มันก็ยังได้นะ เพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย ลักษณะมันตรงนี้มันก็เหมือนมันมีการทำ A B C จบไปแล้วนะครับ ปรับฐานขึ้นสามตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจบมา เหรียญนี้เป็นเหรียญใหม่นะครับ ก็ถามว่าจะลงต่อได้ไหม ถ้าหลุด low เดิมลงไปนะครับ ก็ต้องทำใจนะครับ ตรงนี้มองว่าอันนี้ wave หนึ่งลงสอง คิดว่าราคาไม่น่าหลุดต่ำกว่า สอง ตรงนี้ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ดังนั้นกะจะจะลงมาที่ หนึ่งจุดหก ได้ไหม หรือ หนึ่งจุดแปด ตรงนี้ได้ไหม ก็ต้อง <coughs> ก็ต้องรอดูกันนิดนึงแล้วกัน เพราะว่าสัญญาณตอนนี้เรา เราก็มองว่าอ่ะมันยังเป็น downtrend อยู่นะครับ ขึ้นมายังปรับ high ใหม่ไม่ได้นะครับ แต่ low เนี่ยเริ่มที่จะเริ่มนิ่งแล้ว ดังนั้นก็ต้องรอดูว่ามันเป็นการปรับฐานในโซนนี้ไหมนะครับสำหรับเจโต้นะ ใน long term ก็ <coughs> อาจจะค่อยๆกลับตัวขึ้นไปแล้วกันนะ แต่ตอนนี้ถ้า btc เนี่ยเขาลากลงเนี่ยก็ก็ลงยกแผงเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เคยบอกนะครับอ่ะทีนี้มีคนถามมาสำหรับลิงก์นะครับว่าลักษณะมันเหมือนอะไร ผมขึ้นมาตรงนี้ผมก็มองว่าเอ๊ะมันเป็นการทำโทรโข่งเนาะแตะบนแตะล่างแตะบนแตะล่างมาเรื่อยๆนะครับเออจะมองว่าเป็น diamond ได้ไหม จริงๆ ลักษณะมันก็มีความคล้ายคลึงกับ diamond อยู่ แต่ว่า โอ้ย อ่ะ ให้ให้น้ำหนักไปทาง broadening wedge ซะมากกว่านะครับ ตรงนี้ถ้าหลุดลงมาก็อาจจะลงมา retest ฐานข้างล่างประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า หรือถ้าเบรกข้างบนตรงนี้ก็คือน่าจะวิ่งขึ้นไปแตะข้างบนที่ประมาณ สิบแปดจุดเก้า นะครับ เพราะลักษณะตรงนี้มัน เขาเรียกอะไรมันเป็นขยายอะเนาะขยายขึ้นขยายลง แต่ว่าอ่ะตรงฝั่งนี้มันเริ่มแคบลงเหมือนกันก็ลักษณะดูคล้าย diamond ได้นะครับ ก็รอเลือกทางแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเบรกบนยืนเหนือ สิบหก ได้ก็วิ่งกลับขึ้นไปแถวๆสิบแปด สิบเก้า นะครับ หรือถ้าหลุดตรงนี้ลงมาที่แนวรับเนี่ย สิบสามจุดสี่ ก็อาจจะวิ่งกลับลงมาข้างล่างที่ประมาณโซน สิบเอ็ดจุดห้า ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็ เป็นกรอบ หรือจะมองว่าเป็นการ sideway ปรับฐานในระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ตรงนี้ก็ได้นะครับ มาดูกันที่ Sui นะครับ อ่ะสำหรับ Sui ภาพใหญ่เนี่ย ผมมองเป็น rounding bottom เลยนะครับ เพราะว่ามัน curve โค้งมาอย่างนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงการ ไม่รู้ว่าจะโค้งลงมาหรือว่าที่แนวรับข้างล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่า ลักษณะของมันดูเหมือนตอนนี้จะเกิด bearish ใน time frame day นะครับ ต้องดูว่าจะปั๊มหนีขึ้นไปได้หรือเปล่า ถ้าปั๊มหนีขึ้นไปได้ก็ยังมีโอกาสได้ไปต่อ นะครับ ตรงนี้มี bear แล้ว เห็นปะตรงนี้จุดนี้ถึง bear นะครับร่วงลงมา ขึ้นมาใหม่ ยังลักษณะคล้ายๆ bear อยู่ แต่มีการทำ higher high ยก ขึ้นมานะครับ ก็ต้องดูว่าอ่ะ ลักษณะตรงเนี้ย มี หนึ่ง มี สอง มี สาม ลักษณะมีแอบทำ head and shoulder ใน time frame สี่ ชั่วโมงซ่อนอยู่อีกหนึ่งทีนะครับ ถ้าลงมา retest หนึ่งจุดสองเก้าห้า หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม เนี่ยแล้วไม่หลุดนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับสำหรับ Sui นะ แต่ถ้าหลุดไอ้เส้นแนวรับขาขึ้นเส้นนี้นะครับ อาจจะลงมาที่ ศูนย์จุดแปด ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ ขึ้นอยู่ว่าเจ้าจะลากไปทางไหนนะครับอ่ะ แล้วก็เจ้า Waves เนาะ อ่ะ Waves ภาพใหญ่นะครับ เราเห็นตรงนี้นะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม ลักษณะเหมือนจะทำจะมองเป็น double bottom ตรงนี้ได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่ามันเบรกสามดอลลาร์ตรงนี้ไม่ได้เลยมองว่า เอ้ย มันอาจจะเป็นการวิ่งปรับฐานไป sideway ไปนะครับ หนีสามดอลลาร์ขึ้นไปได้เมื่อไหร่ อันนี้เตรียมพุ่งกลับขึ้นไปข้างบนแล้วกัน อาจจะแบบมองไว้ที่เป้าสักประมาณ สี่ สี่จุดเท่าไหร่เนี่ย สี่จุดสี่ห้า ถึงประมาณห้าดอลนะครับ ถ้าเบรกสามยืนไหวนะครับ <coughs> ตรงนี้มองเหมือนเป็น triple bottom แต่ว่าจะมองเป็นการ sideway ปรับฐานก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาที่ KUB Coin นะครับ อ่ะ ครับเนี่ย ถ้าให้มองจริงๆเนี่ยมันก็ขึ้นมานะครับ ในลักษณะที่ว่า หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วนะครับ ปรับฐาน สาม แล้วตอนนี้ break falling wedge อาจจะมีโอกาสที่จะบินกลับขึ้นไปต่อรอบสุดท้ายได้ไหมเออเนี่ย ลักษณะนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าอ่ะคุณเบรกบนหรือเบรกล่างเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องกลับไปยืนเหนือ กรอบแนวต้านประมาณโซน เจ็ดสิบสาม ถึงตรงนี้เราตีเพิ่มขึ้นมาเนาะ เนี่ย เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับ เบรกตรงนี้ได้ก็จะกลับตัวขึ้นมา ตรงนี้มีแอบทำลักษณะเหมือน cup and handle เอ้ย เหมือน double bottom อยู่ เพราะว่า low เนี่ย มัน อยู่ใกล้ๆกันนะครับ โซนนี้มันมี low ใกล้ๆกัน แล้วก็ตีเส้นตรงนี้มาเนี่ย นะครับ low ใกล้ๆกัน <coughs> เบรกขึ้นมาไม่ผ่านลงมา test ใหม่ไม่ไม่หลุดนะครับ ก็ ตอนนี้ก็มีเส้นกดตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็ต้องยืน เจ็ดสอง เจ็ดสาม ขึ้นไปนะครับ ก็จะพุ่งขึ้นต่อเนาะ ลักษณะตรงนี้เหมือน falling wedge นะครับ แล้วก็อาจจะมองเป็นการทำ bull flag ก็ได้นะครับ ที่จะขึ้นต่อ อ่ะ สุดท้ายของวันนี้แล้วกันนะครับ H bar เนาะ สภาพจริงๆก็เหมือนจะเริ่มดีขึ้นมาหน่อยแล้ว เออ H bar เนี่ย มีกรอบแนวรับเส้นล่างตรงนี้ที่เราตีอยู่นะครับ แล้วก็ เส้นแนวต้านด้านบนเนาะตรงนี้นะครับ ต้องหนี ศูนย์จุดแปด ขึ้นไป ถึงจะได้ไปต่อนะครับสำหรับกรณีของเจ้า H bar นะครับ มีสัญญาณการทำ bottom หนึ่ง ขึ้นมายกขึ้นมา แต่ ไม่มีแรง เนี่ย อาจจะลงมา retest ตัว cup and handle ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แนวรับน่าจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดสองแปด นะครับ ถ้าไม่หลุดแนวรับเส้นขาขึ้นตรงนี้อาจจะไต่ขึ้นไปลุ้นทดสอบ ศูนย์จุดศูนย์แปด อีกทีนึงว่าจะผ่านหรือเปล่า ถ้าผ่านได้ค่อยไปต่อละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็หากใครชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการวิเคราะห์วันรุ่งขึ้นยังไงวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนละกัน ไม่ไหวแล้วนะครับ ฝันดีและราตรีสวัสดิ์ครับ